การทำบอนไซต้นเอี้ยวๆคดโค้งต่างๆนะครับเราสามารถที่จะทำได้ตั้งแต่เขาลำต้นเล็กๆเลยนะครับเพื่อนเรานำมายึดเขากับลวดดัดบอนไซแบบนี้ด้วยเทปอะไรก็ได้ครับลวดดัดบอนไซก็จะช่วยในการคดโค้งให้เข้ารูปตามที่เราต้องการได้ดีนะครับกว่าการพันลวดดัดบอนไซเข้าไปกับตัวลำต้นตั้งแต่แรกนะครับหลังจากที่เราดัดไว้แล้วอย่างต้นชาฮกเกี้ยนต้นนี้ครับเขาจะมีกิ่งที่เหนียวนะฮะสามารถที่จะดัดได้ง่ายนะครับเพื่อนๆใช้ลวดดัดบอนไซเนี่ยดัดเข้าไปครับลวดดัดบอนไซก็เป็นลวดที่ ไม่เกิดสนิมแล้วก็ไม่นำไฟฟ้านะครับเป็นลวดเฉพาะทางครับยิ่งเข้าคู่กับตัวชาฮกเกี้ยนที่ตัวลำต้นเหนียวๆนะครับดัดง่ายๆแบบนี้นะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆครับเขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อนๆจนได้ขนาดตามที่เราต้องการนะอย่างต้นนี้นะถ้าปลายเขาดีดออกเราสามารถที่ใช้ลวดดัดบอนไซเนี่ยนะครับรั้งเขาไว้ก็ได้นะครับโดยไม่ต้องพันนะเพราะเวลาเขาขดไปมากๆเนี่ยเขาก็จะพันยากแล้วแต่การรั้งไว้แบบนี้นะครับตัวยอดเนี่ยเขาก็จะคดโค้งได้ดีครับเพื่อนๆหลังจากเลี้ยงไว้ได้ขนาดตามที่ต้องการแบบนี้แล้วเราค่อยนำไปเล่นกิ่งด้านบนต่อไปเกิดเป็นบอนไซสวยๆครับเดี๋ยวพันตัวชาฮกเกี้ยนกับตัวลวดดัดบอนไซที่มีคุณภาพเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับเผื่อเพื่อนๆนำไปเล่นหากันครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะสามารถที่จะเลี้ยงหลายๆต้นได้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับรักบอนไซครับ